โอเคครับผม <laughs> จะมาสอนอีโม <laughs> อย่าติดตลกดิ ก่อนอื่น
กินข้าวก่อน
กินข้าวก่อนไอ้ซัดนี่ตั้งค่า คีย์ลัดอะไรอะท่าทางหนึ่งอะให้เป็นชิปซ้าย
อยู่เซิร์ฟเบอร์
แล้วพอมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ปะ
เออใส่แล้ว
แค่นั้นแหละ ไม่ใช่มาโค ไม่ใช่มาโป
มึง มึง
ยิงโง่เหมือนเดิม
ใช่ปะล่ะ
โอเค
เออ
มาได้
ลองเซ็ตปืนเนี่ย โอ้เหลือเซ็ตไก่
แค่ตัวขาวกระจอก
โอ้รอดเสยวะซัดวัตฟ้า
กูมาแล้วกูจะหมดแล้ว
ตัวดำโคตรถึกเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมัน200มันแตก
แต่พี่เจ
ไอ้เหี้ยกูบวก
เอ๊ะมันยังไม่เซ็ตตัวมันนะ
สัตว์
กูบวกประมาณ3รอบมันชนะกูรอบเดียว
เนี่ยมันก็จะยิงแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย
คิว
ไม่ใช่มาโค
กูบวกตัว 300
โอเค
แตกอ่ะ
ยิงโง่เหมือนเดิม
พี่ลงมาแก้
โอเค
มันคมเกินนี่เนี่ย
พี่ลงมาดิพี่ลงมาดิ
โอ้ยเหี้ย
หมดละ
พี่ลงมาผมยิงมัน ได้
F F F
ผมลงมันได้ผมยิงมันได้
เอาละ เฮ้ยพี่ เริ่มไหนห้าปะ
ยิงให้มันก้มหัว แล้วจะเท่
คืออยู่ดีมันวิ่งมาหัวเลยพี่
เฮ้ยเสียง
นะเอ้ย
โอ้ยมาเกือบหักอันนี้อ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวมันก็หลออีกอ่ะเหลือก็หลออีก
อ๋อ เรื่องหัวไม่ตึง
เออไอ F F
ตัวคมเอ้ย
อ้าวค้างอีกแล้ว
พอ
What the fuck โหดเฉย
พูดอีกแล้ว
สัตว์
อีโมยิง ชิปซ้ายกดชิปซ้ายเวลาเล่นอ่ะ โอเค
ติดคอตอนก็อีเด็กกี้อ่ะ
คุยเลยสัตว์ พอกู
ไม่
โชกระจอก
เอออะไรวะ
ไม่รอกินก่อนเดี๋ยวให้กินน้ำด้วย อันนี้คืออะไร เหละ
เฮ้ย
พอแล้วมั้ง
เอ้าเฮ้ย ไม่ได้การแล้ว
ไม่ตัวดีนะ
หมดยัง
แตกได้
ไปเติมเนี่ย ตู้เย็นอะ
ใช่ไหมพี่วิน
ตู้เย็นไงว่าไงกิน
พี่วิน แพ้ได้ไงมึงกระจอก
กูไม่ได้แพ้
กระจอก
เติมน้ำแข็งด้วย
เฮ้ย
ปีของน้อง
โอ้ fuck
ไงพี่
กูไม่ได้แพ้
มึงแพ้ได้ไงวะ
เกือบตาย
ปวด
เออนั่นแหละมึงเกือบตายก็คือแพ้ไงพี่
แพ้ที่อะไรกูเล่นเซตมัน
มึงดิ มึง หนีออกมาคือแพ้ไงพี่
กูชนะมัน
โอ้ยก็แพ้ออกเลย
เออ ว่าไงพี่ว่าไงพี่ เหรอว่าไงพี่
พี่การเมาเล่นปืนมา
เออ
เพื่อนตะกาไปแล้ว
พี่การไง
มามาใช่ใช่ใช่
<laughs> ตัวกระจอก
เอาไหมพี่เต็มนึงดิไม่มีละ
อย่า อันนี้ไม่รู้เรื่อง
อยู่เท่าไหนเจ๊
ไม่
เฮ้ยชิบหายเลย
เอาเต็มนึงเอาเต็มนึง
ไม่ครับไม่ครับ
เอาเต็มนึง
What the fuck ขำไอ้เหี้ยขำอะไรกันวะ
หัวบวบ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 ชิคหัวบวบบวบ บวบ บวบชิคหัวบวบ เฮียเขาหน้า
ตอน ไปดูน้องมา
เจ๊
น้องอะไร
เจ๊ ห้องตายจ้า
ส้นตีนไอ้สัส
เฮ้ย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 
เฮ้ยกูยังไม่ได้ปืนเนี่ยวินใช่ปะ
ปืนเฮียให้ไปหมดแล้ว
ในตัวกูมีแต่หัวตัว
ม่วงมาได้กูด้วยปืนม่วงมาให้กูด้วย
ปืนให้ไปแล้ว
ยัง อย่า
ไม่ใช่
เอาปืนไหม
ไอ้เหี้ย กดปุ่มผิด
ทำไมในตัวกูมีแค่หัวตัววะ
เอา
The fuck
ปืนไคโดไหมกูด้วยปืนไคโด
ยิงอย่างโง่เลยวาดคลิปเรียนยิงอย่างโง่เลย
ปืนม่วงมาให้กูด้วย
เอาปืนไคโดมาให้กูด้วยไม่ได้ชดไม่ได้ชดถูกไหมเจ ไอเจถูกไหมกูบอกว่าไม่ได้ชดถูกไหมเจ
เฮ้ยไปเล่นเซโซนสี่ดิ
เออ เหี้ย
เออมาโซนสี่ดิ
อ่า
โซนสี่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 
ไปหาฟาร์มดีกว่า เออลองโดนยิงตายด้วย
พี่เจ พี่เจ
ครับ
เดี๋ยวเรา
แบบเป็นได้ของ เป็นลูกไคโด
ไม่ได้คุยกับมึง
ก็ได้ได้หมัดหรืออะไร
ถ้าได้ก็ได้ครับ
เออใช่ใช่ใช่เป็นของขาย
ให้แม่มึง ใส่กูโดนตัว
มันจะที่สี่ที่อะไร
ให้แม่มึง
ยิงมาเลยเอ้า
มาถึงใครกู
มัน
โอ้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 
ไอ้มันนี่กินปะใช่ปะ
มึงทำปัญญาอ่อนอยู่
ไง ตาย
เออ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 
เอาดิ
เออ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 
อยู่ข้างบนอ่ะ แล้วโซนสี่อ่ะ
โอลี่เดอะโก
สัตว์เพื่อนยิง the fuck
โอ้ย
มีคนลุม
เอาอะไร ฮะ เอาอะไร อะไรนะ
โหดกว่าเดิมไหม
ไคโดสักกล่อง
เมื่อกี้เหมือนเห็นใครวะ อ่า
เอาดิปาร์ตี้ที่เ
เฮ้ยมีเรื่องตลกที่ร้านเจอน้ำแข็งผมลง10 ตัวพี่
ตอนนี้สไนมันเยอะ
กูตี้ไปเลย
ยิงไม่โดนเลย
มึงเลขอะไร
เลข 10
โอเค
เนี่ย
ลาก่อน
ตี้แดงเนี่ย
อีโมยิ
ตัวพี่
เออเร็ว
อีเหี้ย
เอาเอฟ